ครบยังครบยังครบเหรอไวไวจังอันนี้ทำอะไรต่อนะ
โอ้ยแกยังไม่เข้าโขดหินเยอะ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงต้องเอาไว้สูงนี่ได้คะแนนเต็มๆแน่
เอเชี่ย
บรรยากาศหมดแล้ว
บอกว่ากูเข้าใจเธอเลยอะพอเมียฮัทวีระได้กูเข้าใจ
เอาสวย
เฮ้ยเนี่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 ยแป้งเนี่ยอื้อหือ
หน้านะ
ไม่ต้องปิดแล้ว
ๆที่รัก
เขาวิดีโอก่อน
โน่นไปตาแอ๊กแม่งอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
วิดีโอวิดีโอทำเป็นมอง
เออเออเหมือนไอ้
ถ่ายไม่เป็น TikTok อะจะไปจะไปตรงนั้นแหละ
ไม่โมสั่งผิดป่ะไม่ให้ถือตลอดเวลา
ขายาวอะก็ขายาวอยู่แล้ว
หน้าไว้ผม
อืมเอาเลยพี่กุ้ง
ดูพี่ชายเป็นตัวอย่าง
ตกลงแม่งเขาให้มาถือแล้วก็มากำกับใช่ไหม
แล้วก็เนี้ยที่ขับรถแล้วก็มาทำตรงนี้ให้โดนหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเตรียมนะ
ต้องต้อง
ต้องเห็นได้ต้องเห็นได้
เออทันสามสามเดี๋ยวนะคล้ายๆเหมือนตอนล้างหน้า
รอน้ำลงมา
มันถ่ายไว้ทำฉาก
กลับไปยังมีอีก
แค่ปกติอยู่สำนักงานซื้อมากล่องก็กินต้องส่งสามมา มามารวมกัน